ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมท่านทั้งหลายเนาะวันนี้อัญญาบอลน้อยได้มาที่วัดถ้ำผาทองเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะ นะอยู่ที่ภูเขาเนาะเดี๋ยวก็จะเอาบรรยากาศที่วัดเอามาฝากเราท่านทั้งหลาย อันนี้ก็จะเป็นพุทธปฏิมาที่อยู่ หน้าผานะของวัดนะ บรรยากาศ ริมหน้าผาถ้าใครผ่านถนนเส้น มาก็จะ มองขึ้นมาเห็นพุทธปฏิมานี้เนาะ นี่ก็บรรยากาศ ด้านข้างเนาะ อ่าก็มีสร้างศาสนวัตถุไว้เยอะเนาะรูปครูบาอาจารย์บุรพาจารย์หลวงปู่ทวดก็มีอ่าอันนี้เป็นศาลามานี่อ่าศาลาที่ท่านเจ้าอาวาสท่านสร้างไว้รองรับคณะศรัทธาสาธุชนคนใจบุญที่มาทำบุญที่วัดเนาะแล้วก็จะมีเจดีย์ที่กำลังสร้างเนาะอันนี้ท่านเจ้าอาวาสท่านทำเอง แล้วก็เข้ามาในศาลาเนาะศาลาบำเพ็ญศาลาบำเพ็ญบุญเนาะที่ศรัทธานาวาสมาปฏิบัติศาสนกิจก็ใช้ศาลานี้แล้วก็ลงมาข้างล่างก็จะมีพระศรีบุรีแล้วก็พระอีกรูปนี้หนึ่งองค์เนาะนี่เป็นทางเดินจงกรมเวลาท่านทำความเพียรตอนเย็นๆนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปกราบพระนอนเนาะพระปางสายญาติป่ะขึ้นไป เราก็เดินขึ้นมาเนาะบันได ประมาณ เกือบสามร้อยนะสามร้อยขั้นนะเดินขึ้นภูเขา เดินขึ้นไป ในระยะทาง พอสมควรนะ พอขึ้นมาก็จะเป็นเพิงเพิงหินเนาะก็เรียกถ้ำนะถ้ำผาทอง ก็จะขึ้นมาก็จะบรรยากาศก็จะเงียบสงัดนะเหมาะกับการประพฤติปฏิบัติมากเนาะทางเจ้าวาดท่านก็ได้สร้างพุทธปฏิมาพระนอนไว้ข้างบนนะแล้วก็ปิดแผ่นทองคำเปลวเนาะเนี่ย บรรยากาศข้างบนเงียบสงัดมากเนาะไร้สิ่งรบกวน เหมาะกับการไปประพฤติปฏิบัติมากเนาะพอมาถึงถ่ายคลิปเสร็จนะเราก็ บรรยากาศนะในบริเวณ ตรงนี้มาดูเขาบอกว่ามีสองมิติเนาะมิติเมืองลับแลนี้ผู้คนมาเอาวัตถุมงคลเยอะนะก็เลยทำพระ พุทธรูปตันปากทางเอาไว้เนาะ มาเรามาถึงปั๊บ เราก็ กราบเนาะกราบถ่ายคลิปเสร็จเราก็กราบพระ ไหว้ขอพรแจ้งจำนงที่ไปที่มาว่าเรามาทำอะไรณจุดนี้นะ ก็กราบสามครั้งรำลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัย หลังจากนั้นก็ลงมาเนาะลงมาที่ เจดีย์ที่ศาลาเหมือนเดิมเพื่อที่จะ ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางเจ้าวาดท่านวันนี้ท่านปิด ทองคำเปลวเนาะทองคำเปลว องค์พุทธปฏิมาพระเจ้าจักรพรรดิเนาะก็เลยมาร่วมบุญมาเอาบุญต่อมาก่อบุญเพิ่มเสริมบุญใหม่กับทางเจ้าวาดท่าน นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะปิดทอง แผ่นทองคำเปลวเนาะเป็นแผ่นทองคำแท้ ติดหน้าพระพักตร์ขององค์พุทธปฏิมา
กายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกาตวานรพันตเท ปทาขิเน
อันนี้คือครูบาอาจารย์ที่มาร่วมบุญกันเนาะ ทั้งฆราวาสญาติโยม ส่วนด้านหลังก็ติดไปแล้ว ติดไปแล้วได้ ยังไม่เต็มเนาะแล้วก็ครูบาอาจารย์มาร่วมกันปิดแผ่นด้านหน้ากัน มาติดแผ่นด้านหน้าตามแขนตามเข่าขององค์องค์พุทธปฏิมาเนาะส่วนอาตมาภาพอัญญาครูบาอ่อนน้อยก็ ขึ้นไป ติดเหมือนกันเนาะปิดแผ่นทองคำเปลวนะตรงหน้าอันนี้คือท่านอาจารย์เชษฐ์เจ้าวาด ท่านเองเนาะที่นำพาคณะ พระสงฆ์องค์เณรแล้วก็ญาติโยมได้ ปิดแผ่นทองคำเปลวในครั้งนี้เนี่ยท่านคือเจ้าวาด เนาะนี่ท่านสร้างเองบนภูเขาเลย หลังจากนั้นก็ให้ฆราวาสญาติโยมได้ขึ้นไปติดเนาะไปติดแผ่นทองคำเปลว ปล่อยให้ติดตามจุดที่อยากจะติดเนาะ เอาตามที่ถึงเนาะใครที่อยากร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญได้ตามหน้าจอนี้เนาะร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธาอนุโมทนาสาธุ